นะครับ น่ารักจริงๆเลยคนที่นี่ เรียกแบบ น่ารักตอนแรกร้องเพลงอยู่ไม่ได้ยินเสียงดนตรีดังตอนแรกบอกไอ้ถ่ายรูปหน่อย ก็ไม่ค่อยได้ยินสักพักได้ยินไอ้ถ่ายรูปหน่อย แวบสุดท้ายดนตรีเบาไปได้ยินเสียงเอ้ย ย่อลงมาถ่ายรูปหน่อยโอเคได้ครับยินดีครับแต่ขออนุญาตค้างไมค์ไว้ด้วยได้ไหมครับเดี๋ยวเพลงจะไม่ดังบางคนน่ารักมาเดินด้านหน้าบอกว่าน้องเอาไมค์ลงหน่อยอ้าว แล้วจะร้องยังไงล่ะเนี่ยสวัสดีนะครับและทุกคนเป็นเหมือนเป็นวัฒนธรรมต้องถ่ายรูปแล้วก็มือแตะที่ตัวนักร้องด้วย น่ารักมากอ่ะไหนๆก็แตะแล้วรับพรกันนะโยมนะ
โอ้โหนี่ให้พรเลยพี่
ใช่ จะได้เป็นมงคลในปีนี้ขอบคุณมากเลยครับดีใจจริงๆคนไทยน้ำทิพย์นี่สร้างปรากฏการณ์และก็สร้างความทรงจำให้ไอหลายอย่างร้องเพลงมาหลายสิบปีเจอแฟนเพลงขอจับมือหน่อยนะครับคนที่นี่เดินมาหน้าเวทีบอกไอ้ค่าจับมือหน่อยค่ะ
มันผิดข้างเลย
ใช่ครับ
ถ้าจับมันแปลกๆครับ
เมื่อกี้เดินขึ้นหน้าเวทีเอ๊ะงงเลยเราต้องถอยหน้าหรือว่าเดินหลังหรือเราจะอะไรดี ขอจับมือยินดีครับยินดี ครับอ่ะอย่างนี้ครับขออนุญาตย่อแล้วก็ไม่ขึ้นอีกเลยได้ไหมครับตอนนี้ เพราะว่าเมื่อกี้พอย่อแล้วขึ้นย่อแล้วขึ้นไม่ใช่เลยนะครับอยากถ่ายรูปกับแฟนทุกคนตอนนี้ข้อเข่าเริ่ม ขอบคุณมากเลยขอบคุณครับที่รักครับดีใจมีเพลงอะไรของไอที่ทุกคนอยากฟังไหมครับ โอ้โห ทุกคนตาใสและจริงใจมากไอถามว่าไทยน้ำทิพย์ครับมีเพลงอะไรที่อยากฟังของไอไหมครับหันไปถามเพื่อนว่าเขาร้องเพลงอะไร น่ารักเหลือเกินมีคนบอกกลัวน้อยใจขอคนใจง่ายร้องไปตั้งแต่แรกเลยเมื่อกี้ ชัดใช่เหรอนะเอาเมื่อกี้มาไม่ทันไปที่ไหนกันมาถามหน่อย อะไรนะครับ แตงตัวอยู่แตงตัว โอเคงั้นเดี๋ยวจัดให้อีกทีสร้างได้สร้างแล้วแม่นตี ของแท้สร้างได้สร้างแล้ว ร้องได้ไหมครับเนาะเอามาจัดไป คิดว่าถ้าร้องแล้วทุกคนจะช่วยกันร้องดังมากแน่นอนเลยเพราะตอนนี้เริ่มมั่นใจแล้วว่าร้องอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เพลงไหนดังแน่นอน สั่งได้สั่งแล้ว ฮุกดีกว่าฮุกดีกว่า แต่ทุกคนต้องช่วยกันนะไหนๆเราก็อยู่ข้ามทะเลแล้วเรามาดำน้ำไปด้วยกันครับที่รักครับ คีย์อะไรล่ะเนี่ย